มาเรื่องมงกุฎ เธอรู้ใช่ไหม ว่าจินนี่อ่ะ มันมาไลฟ์สดในไลฟ์สดฉัน แล้วน้องร้องไห้บอกว่ามงกุฎน้องหาย มีใครรู้บ้าง มีคนบอกว่าขอสรุปขอสรุป ถ้าเธอไม่พร้อมจะฟังอ่ะเธอไม่ต้องฟังฉันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าฉัน เธอฟังฉันให้ดีนะ ถ้าฉันไม่พูดและอธิบาย ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเธอจะไม่เข้าใจ ฉันพูดเรื่องแรกก่อน มิสแกรนด์ผิดอะไร ฉันพูดเรื่องที่สอง ฉันบอกว่าทุกคนรู้เนาะว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น ถูกไหม และฉันบอกให้เรื่องอ่ะมันหยุด จะให้ฉันพูดต้องพูด detail ไหม เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าเธอจะทำยังไงก็แล้วแต่คนที่เสียที่สุดคือเด็ก ฉันเคยพูดอย่างนี้กับทุกฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของใครก็แล้วแต่ ฉันบอกเลยแล้วว่าในวันนี้ ถ้าฉันพูดออกไป เด็กมีปัญหา ถูกไหม อ่ะ ดูกันครบนะ ขอพูด ทีเดียว ขอพูดทีเดียวแล้วนะ จะไม่ร้องไห้นะ จะไม่ร้องไห้นะ เธอฟังฉันให้ดีนะ ฉันจะพูดถึงเธอด้วยนะ และฉันจะพูดถึงคนนั้นด้วย แล้วขอให้มันจบตรงนี้ ที่ตรงนี้ ที่ผ่านมา ปัญหามันคือการที่ตกลงผลประโยชน์ไม่ลงตัว การแก้ปัญหาคืออะไร เดินไปหากันเนาะ แล้วก็คุยจ้ะ ตกลงไม่ได้ ใช้ทนายเนาะ คุยกัน ไม่เอาเด็กเป็นเครื่องมือนะไม่เอาแล้วนะนี่พูดแล้วนะเตือนแล้วนะ ว่าไม่เอาเด็กเป็นเครื่องมือ เรื่องมงกุฎที่หายไปของจินนี่และมงกุฎที่โผล่มาของจินนี่ แล้วมงกุฎไหนของจินนี่ ขอไล่ไทม์ไลน์นะ จินนี่ ได้รับมงกุฎ และไปออกงานมงกุฎอยู่กับหนูทั้งคืนไหม วันแรกที่หนูได้รับมงกุฎมงกุฎอยู่กับหนูทั้งคืนไหม อยู่กับหนูทั้งคืนใช่ไหม ถ้าหนูโกหกต่อไปนี้ แล้วมีคนขุดคุยว่าหนูโกหก ชีวิตหนูก็วิบัตินะ มงกุฎอยู่กับหนูไหมวันแรก
วันแรกอยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหมอยู่จนกระทั่งถึงหนูไปขอบคุณสปอนเซอร์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
หลังจากที่หนูไปขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นถูกต้องถูกไหม
ถูกค่ะ
หนูถูกเอามงไปถูกไหม
ถูกค่ะ
ซึ่งไม่ต้องพูดนะ ว่าเอามงไป หนู คำถามเดียวเลยว่าตอนที่ถูกเอามงไปเสียใจไหม
เสียใจค่ะหนูรู้สึกใจหาย
พูดแค่นั้นพอแล้วไปฟังเขาเขาได้บอกเลยว่าเขาเอามงกุฎทำไม ถูกไหม ออกมายืนยันซะ PD ค่ะทั้งสองคนออกมาพูดพร้อมกันว่า หล่อนเอามงกุฎไปทำไม พูดพร้อมกัน ให้ประชาชนได้เห็นว่า มงกุฎเอาไปทำไมทางนู้นพูดแล้วทางนี้พูดอีกอย่างหนึ่งมันใช่ไหมเพราะกระแสที่มันออกมาคนที่เสียที่สุดคือจินนี่สุดคือจินนี่เพราะจินนี่มาร้องไห้บอกว่า จินนี่บอกว่าหนูเสียใจหนูร้องไห้มงกุฎหนูหายไปแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกอีกอย่างหนึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดกันจริงไหมหรือมันเกิดอะไรเกิดขึ้นผู้ใหญ่พูด อย่าให้เด็กพูด ทำซะ ออกมาพร้อมกันและพูดเรื่องนี้ซะ ฟังให้ดีนะ ประเด็นที่หนึ่ง ในวันนั้นที่เอามงกุฎไปออกมาพูดพร้อมกันค่ะ จินนี่บอกว่าจินนี่ร้องไห้จินนี่รู้สึกเสียใจ นั่นเท่ากับว่าจินนี่ไม่ได้สมยอมให้เขาเอาไปถูกไหม ไม่ต้องตอบนะให้การที่น้องตอบเมื่อกี้เป็นคำตอบพี่ถามอีกคนนึงโดนเอาไปด้วยไหม
โดนค่ะ
คำถามของพี่ หนูก็ไม่ต้องตอบอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่นี่แต่พี่ถามว่าหนูเสียใจไหมในวันนั้น
ช็อก
เสียงในคลิปคือเสียงหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันเชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ฉันน่ะปิดไม่ได้แล้วเพราะว่ามีพี่นาเขาได้พูดไปเนาะว่าเมญ่ามีคลิปฉันได้เห็นคลิป ฉันได้รับรู้เรื่อง แต่ฉันไม่ได้รู้เรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดฉันตัดสินไม่ได้ เพราะมันอาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้นฉันจะไม่ฟันว่าใครเป็นคนที่ดี หรือเลว แต่ฉันจะให้การพูดคุยกันทั้งหมดของผู้ใหญ่สองคนออกมาแถลงว่าณวันนั้นเธอเอามงไปและเขาสมยอมไหมเขาให้ไหมทำไมเธอถึงเอามงเขาไป ด้วยเหตุผลอะไร เอามาคุยกัน เพราะฝั่งนู้นได้พูดแล้วว่าเขาเอามงไปทำอะไรเพื่ออะไร ฝั่งนี้ออกมาพูดอย่าใช้เด็กนะ เธอได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม ได้ยินแล้วใช่ไหม พีดีได้ยินฉันพูดแล้วใช่ไหม
ได้ยินครับ
อย่าใช้เด็กนะ ออกมาพูดด้วยตัวเธอเองว่าเธอ ยอมไม่ยอมเกิดอะไรเกิดขึ้น พูด ให้มันชัดเจนเพราะสุดท้ายอ่ะถ้าเด็กออกมาพูด ตอนนี้เด็กผิดนะ เอาเด็กมึงเข้าใจผิดนี่หว่าแล้วออกมาร้องไห้ทำไมอ่ะ ฉันพูดถูกไหม ทำไมอีเมญ่าเนี่ยอีเมญ่ามันต้องออกมาพูด ทำไมต้องออกมานี่ ถูกไหม มันคืออะไร มันคือการที่เด็กอ่ะมาร้องไห้ในไลฟ์สดฉัน แล้วบอกว่ามงหาย ออกมาพูดค่ะ ทั้งคู่อย่าใช้เด็กเพราะสุดท้ายอ่ะถ้าเด็กตอบว่าอะไร ก็จะกลายเป็นว่าเด็กไม่ดีบ้างอะไรบ้างเรื่องนี้มันเกิดจากผู้ใหญ่สองคนค่ะไม่ได้เกิดจากเด็ก หยุดและออกมาพูด นี่คือเรื่องที่หนึ่ง ไทม์ไลน์ต่อมาเนาะ ฉันพูดเนี่ยฉันพูดกับหล่อนตรงๆนะ ตั้งแต่วันแรกเนี่ย รถทัวร์ลงกูทุกวันเลย ทุกวันเลย สร้างกระแสเนี่ยเป็นเกมของเขา แบบนี้แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น วันแรกยอมรับที่พูดถึงพี่แอนนาสร้างกระแส และคิดว่าเล่นๆกับแม่ แต่ความรู้สึกมันเล่นกันไม่ได้เข้าใจ หลังจากนั้นมา จริงล้วนจ้ะ ไม่มีคอนเทนต์ no content ต่อมานะ วันนั้นน่ะมีคลิปนะ ออกมาเล่าอย่าเล่าคนเดียวจ้ะ ถ้าหล่อนสองคนเป็นคนจริงนะฟังฉันพูดนะ เรื่องนี้ เราจะหาคนสตอได้ คุยพร้อมกันเลย ไม่ต้องพูดฟาดไปฟาดมาถ้าพี่ๆสื่อดูอยู่นะคะพี่ๆสื่อดูอยู่แคปคำพูดอีเมญ่านะคะนัดมาคุยกันเลยค่ะสองคนพร้อมกัน สรุปในวันนั้นน่ะ มงกุฎที่เอาไปอ่ะ คุยกันยังไงวะทำไมมันมีคลิปนั้นแต่เด็กบอกเขาร้องไห้นะ น้องร้องไห้ไหม
จินนี่ค่ะ
ร้องไหม
หนูไม่ร้องแต่หนูช็อกแล้วก็โกรธ
พี่ถามว่าจีนี่ร้องไหม
น้องเสียใจค่ะร้อง
ไม่ได้หมายความว่าปักปำว่าเขาผิดนะ น้องอาจจะไม่เข้าใจ หรือน้องอาจจะอะไรไม่รู้ แต่ผู้ใหญ่ต้องออกมาเคลียร์ให้น้อง นี่คือในวันนั้น ต่อมาในวันถัดมาที่เกิดขึ้น น้องไปออกงาน พี่ไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ได้หรือไม่ได้หรือมันตอนไหนทันหรือไม่ทัน แต่สิ่งที่ได้รับรู้มาคือ เวลาที่มันไปถึง ทันหรือไม่ทัน
ไม่ทันงานค่ะ
ไม่ทันงานถูกไหม
หนูถ่ายคลิปไว้มาตอน4 โมงนิดนิด
อ่ะ ไม่ทันงานถูกไหม เราจะไม่พูดต่อนะ ส่งมาจริงไหมส่งมาจริง ไม่ทันงาน ถูกไหม ไม่พอ หลังจากที่น้องได้มงกุฎเสร็จแล้วปุ๊บน้องไปไลฟ์สดกับ อีกแบรนด์หนึ่ง ซึ่งพอน้องไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ ประเด็นที่เกิดขึ้นคือ อีกแบรนด์หนึ่ง พี่ต้องพูดตามตรงนะ พูดตามตรง อันนั้นก็เขาก็ไม่รับทราบว่าน้องอ่ะได้มงกุฎคืนหรือยัง สิ่งที่เขารับทราบคือน้องไม่มีมงกุฎ และพี่ไม่รู้ว่าเธอไม่ได้แจ้งเขา หรือ เธอทำยังไงพี่ไม่รู้ เธอฟังพี่ให้ดีนะ เธอต้องออกมาเคลียร์ตัวเอง เพราะสุดท้ายคืออะไรรู้ไหม จินนี่กำลังโดนคนด่าว่าหาแสงจากเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งมันก็เกิดจากน้ำมือของผู้ใหญ่อยู่ดี น้ำมือของผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ มันเกิดจากน้ำมือของพวกหล่อนสองคนเลย เด็กคนนี้ชื่อจินนี่ เมื่อกี้พี่ไล่น้องออกไปข้างนอกแล้วพี่ถามน้องว่าอย่าโกหกฉันนะ พูดความจริงว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น น้องร้องไห้ ฉันไม่ต้องพูดแล้วนะว่าร้องไห้เพราะอะไร อย่าเอาเด็กไปเป็นเกม ของพวกเธอ เธอไปเคลียร์นะ ไปเคลียร์ออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ย มงกุฎเนี่ยทำไมมันถึงกลายไปว่า น้องถึงได้รับมงกุฎอีกอัน ฉันรู้มาจากเธอแหละฉันก็พูดแหละว่าใช่มันมีสปอนเข้ามา ถูกต้องมันมีสปอนเข้ามาที่อยากจะ ทำมงให้น้องใหม่มันมีสปอนมา แล้วมันก็มีเหตุผลที่ทำไมเธอถึงเลือกที่จะไม่ให้น้องใส่ แล้วมันก็มีเหตุผลว่าทำไมในวันนั้นน่ะโบถึงส่งมาซึ่งฉันจะไม่เสือกกับเรื่องนี้ แต่ฉันจะให้เธอเป็นคนพูดว่าทำไมเธอถึงไม่ ให้น้องใส่ทำไมมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรเกิดขึ้นเธอต้องตอบในความเป็นตัวเธอเอาความจริงที่เธอรู้สึกเอาความจริงที่เธอ พูด พี่ถึงบอกมันมีประเด็นไง มันมีประเด็นเรื่องแรกคือมงกุฎ เขาเอาไปจริงๆแล้วก็ส่งมาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใส่จริงๆ ฉันชัดเจนไง ฉันชัดเจนฉันชัดเจนกับทุกคนด้วย ฉันชัดเจนกับทุกคนด้วยฉันชัดเจนกับทุกคนด้วย ฉันย้ำให้เธอฟังอีกรอบนะ ฉันชัดเจนกับทุกคนนะ ฟังฉันให้ดีนะ ดีเทลในหลายๆเรื่อง ถ้าฉันพูดไปอ่ะ ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอีก ฉันจะพูดกับเธออีกรอบนะ เรื่องมงกุฎ ฟังฉันนะฟังเมญ่านะ มงกุฎเขามาเอาไปจริงๆแล้วก็เอามาส่งคืนจริงๆแต่ไม่ทันเวลา และน้องก็ไม่ถูกให้ใส่จริงๆเรื่องทั้งหมด อีผู้ใหญ่คือตัวการค่ะ เด็กคือหมากในกระดาน ไม่ได้เกี่ยวกับมิสแกรนด์ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับผู้ใหญ่สองคน ออกมาพูดให้จบทั้งสายและ landing เรื่องนี้ ผิด จงขอโทษ แล้วอย่ากระทำอีก โฟกัสว่าน้องจะเดินหน้าต่อไปยังไงแล้วน้องจะทำอะไรให้เป็นผลประโยชน์กับมิสแกรนด์โชว์ให้น้องได้เห็น value ในตัวน้องว่าน้องคือคนที่มี value สูงที่สุดน้องคือคนที่เหมาะสมที่จะได้มงกุฎทอง และก็หยุดใช้เด็กเป็นเครื่องมือ ซึ่งวันนี้เมญ่าบอกกับน้องว่า ฟังแม่ให้ดีนะลูก ทันทีที่หนูเนี่ยก็จะพูดต่อหน้าสื่อด้วย ทันทีที่หนูนะ ทันทีที่หนู take side หรือเลือกฝั่งหรือทำอะไรที่มันไม่อยู่ตรงกลางนะ แม่จะไม่ช่วยหนูเลย เพราะว่าการที่หนูเลือกฝั่งหรือหนูไม่อยู่ตรงกลางหรือหนูเดินทางในทางหนึ่งปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร หนูจะมองว่าหนูเป็นเด็กที่ไม่โอเค เห็นไหมว่าสิ่งที่มันทำแล้วมันเกิดขึ้น มันทำให้มันเกิดปัญหา และคนมองว่าหนูอะสร้างกระแส คนมองว่าหนูอะซึ่งจริง ๆ แล้วหนูอะเด็กมันเลือกอะไรได้หรือเปล่า มีคนถามว่า PD อยู่ไหน ฉันจะไม่ให้เขาไลฟ์สดฉันนะ ไม่งั้นเขาฉันคือเลือกฝั่งเขา เขาจะต้องพูดของเขาเอง และเขาจะต้องพูดควรพูดพร้อมก้อยด้วย